ลองดูสักที ว่าใครจะแน่กว่ากัน ไม่ว่าใครหน้าไหน จะให้รู้ว่านรกนั่นไม่จริง ไม่อยากจะขิง
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
พบกับเรานะครับผม Four of Fun
Today Ranking
แรงจริงอ้าวอ้า
เย
ยไอ้บ้า
้ มึงอะบ้า
วันนี้เรากลับมากับรูปแบบใหม่
ที่สนุกสนานตื่นเต้นเร้าใจกันอีกเช่นเคย
กับความจันไรสถุนอัปรีของไอ้จัด
ผมเนี่ยสถุนทุกคลิป แต่วันนี้เนี่ยมากับซีรีส์ที่คนเนี่ยขอเยอะมากเลยกับตัวละครที่เก่งที่สุดในซีรีส์คาเมนไรเดอร์คูกะนั่นคุณมอส
ก็ถือว่าเป็นมาสไรเดอร์ในตำนานเลยก็ว่าได้อะไปดูกันเลยดีกว่าไป
อันดับที่สิบโกบาดาบานั่นคุณมอส
หรือว่าปีศาจตั๊กแตนนั่นเอง
ครับผม
ซึ่งไอ้ตัวนี้เนี่ยมันชอบการแข่งรถมากๆคุณแจ็คครับ
เขาเนี่ยขับรถไปมาแล้วหาเจอคนเนี่ยต้องแข่งแล้ว
เจอนักแข่งเจอคนขี่มอไซค์บิ๊กไบค์นี่คือต้องท้าแข่งแล้ว
ครับ
แข่งกันไปกันมาเนี่ยแม่งเบียดว่ะไอชิบหายแม่งขี้โกงชิบหายเลยมอไซค์แม่งโคตรใหญ่เลยแล้วแม่งก็เบียดจนตกข้างทางแล้วก็เอาล้อเนี่ยไปบี้คนว่ะ
เออ โอ้โห
ถือว่าเป็นการฆ่าที่โหดมากแล้วก็เจอคูกาเนี่ยคือต้องแข่งกันหน่อยละ
เจอกันหน่อย
พอแข่งกันไปกันมาเนี่ยมันมันต้องวิบากหน่อยแล้วว่ะอยู่บนโขดหินก็ต้องขับไปขับมาเนี่ย
ครับผม ใช่
มีการสลับคันกันเล็กน้อยแต่ว่าเขาเนี่ยก็เอาชนะคูกะไปได้ด้วยแล้วก็ทำรถคูกะพังด้วยเพื่อเป็นการแก้เคล็ดขัดยอกฟกช้ำต่อมาเนี่ยกรมตำรวจเนี่ยคือต้องหาวิธีการฆ่าไอ้ตัวนี้ให้ได้โดยการปิดล้อมเมืองเขาเรียกว่าประกาศเคอร์ฟิวแล้วก็เจอกับตัวนี้เนี่ยแม่งขับเร็วเหลือเกินแต่สุดท้ายเนี่ยกรมตำรวจเนี่ยก็เอาบีเชสเตอร์สองพันเนี่ยมาให้คูกะว่ะเพื่อให้คูกะเนี่ยใช้งานและคูกะเนี่ยก็สามารถแซงไอ้บ้านี้มาได้แล้วก็ทำการไรเดอร์คิกสวนแล้วก็ตายอย่างอนาถและระเบิดด้วย
แม่ อันดับที่เก้าโกซาซารูบานั่นคุณมอส
หรือว่าปีศาจแมงป่องไอ้ตัวนี้ถือว่าไม่ธรรมดาเลยเป็นหญิงสาววัยประมาณสักสี่สิบห้าสิบได้แล้ว
ยังไงฮะ อะไรจะแก่ขนาดนั้น <laughs> ยังไม่แก่
เขาเนี่ยชอบขึ้นรถแท็กซี่ว่ะแล้วก็ทำการสังหารเหยื่อบนแท็กซี่ว่ะแท็กซี่เนี่ยตายไปหลายร้อยคนแล้ว
โดยการละลายทั้งเบาะทั้งคนเลย
ซึ่งทำให้พวกกุลกีเนี่ยต่างไม่ชอบขี้หน้าตัวนี้มากแล้วก็เจอค้างคาวเนี่ยค้างคาวก็ท้าสู้ว่ะแต่ค้างคาวเนี่ยก็ไม่สามารถสู้แมงป่องนี้ได้มันอยู่ในระดับโกซึ่งระดับโกเนี่ยอยู่สูงกว่าทุกเผ่านะแต่ว่าจะต่ำกว่าแพลทินัมแล้วก็ไดมอนด์
เออ อะไรของมึงเนี่ย
ซึ่งแมงป่องเขาเนี่ยเขาชอบอาละวาดไปทั่วว่าเขาต้องการทำให้เกมของเขาเนี่ยบรรลุเป้าหมายไปด้วยดีแต่ว่าเจอกับคูกะว่าคูกะไม่ยอมแน่นอน
ครับ คือคูกะเนี่ยเจอแล้วต้องขับรถไปละ
แล้วขับรถได้ชนไปเลยว่ะ
อ่ะ
แล้วก็พาไปที่อุโมงค์ว่ะแล้วก็ไปอึบสัตว์ประหลาด
ครับผม พออึบเสร็จเนี่ยก็ปล่อยทิ้งไว้จนสัตว์ประหลาดไม่มีแรง
แล้วก็ยิงซ้ำไป
โอ้
ยิงปังปังจะตายแล้วแต่ว่าคูกะเนี่ยขับออกมาแล้วก็ระเบิดว่ะแล้วก็ระเบิดในอุโมงค์ว่ะโอ้โหตายอ่ะ
เออ โอ้ แม่เจ้าเอ้ย
ถือว่าเป็นการระเบิดที่รุนแรงมากๆเลยครับ
อันดับที่แปดสู้โกมาซู
เป็นกุลกิรูปร่างค้างคาวซึ่งเป็นเผ่าที่กากมากๆเขาเนี่ยอยู่มานานมากและเขาเนี่ยสามารถพัฒนาตัวเองได้
มาอยู่นี่ได้ไงอ่ะ ยังไง
โดยการเก็บสะสม เครื่องรางของอุนดากุบ้าเซบ้า
ครับ
จนทำให้เขาเนี่ยมีพลังอันมากมายมหาศาลซะเหลือเกิน
และเขาเนี่ยพัฒนาร่างไปอีกขั้นหนึ่งได้
และเขาเนี่ยสามารถตบแมงป่องได้และก็สามารถทำร้ายคนเนี่ยอย่างเหี้ยมโหดมากมายแต่สุดท้ายเนี่ยก็โดนอุนดากุบ้าเซบ้าเนี่ยกำจัดทิ้งไปเพราะว่ามันอาจจะเก่งกว่ากูในอนาคตได้
ใช่ฮะ ใช่ครับผม ก็เลยต้องรีบตัดไฟแต่ต้นลม
ตายอย่างอนาถมากเขาเรียกเลือดนี่ไหลออกมาจากต้นไม้
อันดับที่เจ็ดโกบาเบรูดา
หรือว่าปีศาจควายธนูนั่นเองซึ่งตัวนี้เนี่ยจะพกค้อนมาเพื่อจะมาทุบคนว่ะแต่ว่าคูกาเนี่ยต้องต่อสู้แล้วพอต่อสู้กันไปกันมาเนี่ยคูกาเนี่ยสู้ไม่ได้เลย
อ่า ครับผม นี่ขนาดใช้ร่างไททันฟอร์มเนี่ยยังแข็งแกร่งไม่สู้อ่ะ
เกาะไททันฟอร์มเลยถือว่าแข็งแกร่งมากนะเจอค้อนไปเนี่ยเป็นรูอ่ะ
ครับผม แม่เจ้า
ไม่ไหวแล้ว
จะทำไงเนี่ย
ตอนนั้นเนี่ยมนุษย์เนี่ยได้คิดค้นการสักยันต์การลงอาคมเนี่ยจะทำให้เขาเนี่ยได้ลูกปืนที่อาบอาคมมา
ครับผม ครับผม
ซึ่งอีโจเนี่ยเอามาจากปากนะเพื่อให้มันขัง
โอ้ ครับผม
แล้วก็ยิงใส่ปังไหลเนี่ยชายนะ
ครับผม
ไหลแบบไม่ได้แล้ว
กำลังในอ่อนแรงลงอ่อนระทวย
แล้วก็คูกาเนี่ยได้โอกาสแล้วก็เลยขับรถเนี่ยชนมัน
อ่า โอ้โห
แล้วก็กำจัดมาที่หุบเขาล้างระเบิดตรงนั้นแหละ
แม่เจ้า
จะทำให้ความเสียหายตรงนั้นเนี่ยเป็นวงกว้างถึงห้าร้อยกิโลเมตรเลย
อันดับที่หกระดอนดงงุ
ก็ถือว่าเป็นกุลกิจที่มีการอัปเกรดขึ้นมาอีกขั้นหนึ่งเรียกว่ารุ่นระ
รุ่นละเนี่ยจะเป็นรุ่นที่อึนดาโกบาเซบ้าเนี่ยไว้วางใจมากที่สุด
พวกนี้เนี่ยจะอยู่ในระดับกรรมการ
กุรันกิทั่วไปเนี่ยจะไม่กล้าเห่อกับพวกตัวนี้
เขาเป็นกรรมการที่นับแต้มและใส่ชุดสีขาว
ครับผม
ซึ่งเขาเนี่ยเปิดเผยตอนหลังว่าเขาเนี่ยเป็นกุลกิรูปนกว่ะ
โอ้โห
ซึ่งเขาเนี่ยต่อสู้กับตัวด้วงพอต่อสู้กันไปกันมาเนี่ยมันโฉบเฉี่ยวแล้วก็ว่องไวเหลือเกิน
ครับผม
แต่สุดท้ายเนี่ยก็โดนปืนอาบอาคมเนี่ยยิงไปทั้งหมดสิบห้าเม็ด
โอ้โหแม่เจ้าทำไมเยอะอะไรขนาดนั้น
แล้วก็ตายว่ะ
โอ้โห
โอ้ตายเลยอ่ะ
ทนบาดแผลกระสุนอาบอาคมไม่ไหวนั่นเอง
ตอนนั้นลงยันคุณมอสด้วย
อันดับที่ห้าโกกาโดรูดาเนี่ยคุณมอส
หรือว่าปีศาจด้วงนั่นเองซึ่งปีศาจด้วงเนี่ยเขาเป็นคนที่ลึกลับมาก
ครับ แต่ว่าเขาเนี่ยมีพลังอันแข็งแกร่ง
ๆซึ่งคุกะมาเนี่ยยิงใส่เนี่ยปัง
อ่า
ไม่ตายว่ะซึ่งเขาเนี่ยสามารถยกพลังไปได้
แล้วเขาก็ยิงคืน
ซึ่งเขาเนี่ยสามารถก๊อปพลังได้
ครับผม
แล้วก็สามารถทำร้ายคูกะเนี่ยจนปางตายได้ขณะคูกะเนี่ยเปลี่ยนเป็นหลายร่างหลายตัวแล้วก็ไม่สามารถกำจัดไอ้ด้วงบ้านี่ได้สักทีหนึ่งถือว่ามันแข็งแกร่งมากๆ
ทำให้โกไดโยสเกะต้องนอนโรงพยาบาลเป็นวันๆน่ะ
ซึ่งเขาเนี่ยให้คูกะรอดด้วยเพราะเขาเนี่ยจะเก็บคูกะเป็นตัวสุดท้ายแต่ว่าคูกะเนี่ยเขาเนี่ยต้องไปฝึกฝนตัวเองเป็นปีตอนนั้น
เป็นปีให้ป่านในบ้านเมืองพังชิบหายหมด
ซึ่งเขาเนี่ยก็ได้ร่าง Amazing Mighty Form มาซึ่งร่างนี้เนี่ยจะเป็นร่างสีดำทมิฬเนี่ยแล้วก็สามารถเอาชนะไอ้ด้วงปัญญาอ่อนนี่ได้แล้วก็มาตาย
โอ้โห
ตาย
เบิดอย่างกับภูเขาไฟ
จนทำให้อีโจเนี่ยงงเป็นไก่ตาแตกระเบิดอะไรจะสูงขนาดนั้น
<laughs> อันดับที่สี่ละบารุบาเดะ
หรือว่าเลขาของอุดากุบ้าเซบ้าซึ่งเลขาคนนี้เนี่ยเขาเป็นหญิงสาวที่เป็นเพศเมีย <laughs> หญิงสาวที่เป็นเมีย
และเขาเนี่ยมีรูปกุหลาบบนหน้าผากเป็นกรรมการตัดสินเกี่ยวกับเกมเกเกรุในครั้งนี้อ่ะ
คอยสั่งเกมให้ทุกคนฟังแล้วก็สั่งไอ้นกเนี่ยเป็นคนนับคะแนนด้วยลูกคิดทำตัวลึกลับชอบอยู่คนเดียวชอบมองการไกลเขาเนี่ยรอให้อุดากุบ้าเซบ้าเนี่ยฟื้นคืนชีพเท่านั้น
ใช่ ใช่ครับ
ซึ่งความร้ายกาจของเขาเนี่ยจนทำให้พวกเหล่ากุรกิเนี่ยต่างเคารพนับถือคนนี้มากๆเลย
ครับผม
และสุดท้ายเนี่ยก็โดนอิจิโจเนี่ยเอาปืนกราดยิงท่าน้ำ
โอ้โห
ตายว่ะชิบหายคนแค่ไม่พูดด้วย
ใส่ยับเลย
แล้วก็เอาหินเนี่ยถ่วงน้ำไว้
โอ้อะไรจะขนาดนั้นขามันไม่มีติดหินด้วย มันถ่วงไปเอง มึงมึงอะถ่วงแผ่นดิน พวกหนักแผ่นดินอันดับที่สามอึนดากุบะเซบ้าในคุณมอส
หรือว่าราชาของเผ่ากุรังกิซึ่งตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่ไม่ธรรมดามากๆซึ่งเขาเนี่ยเป็นชายหนุ่มรูปร่างสูงผอม
อ่า
คิ้วหนาซึ่งเขาเนี่ยเป็นต้นเหตุของเรื่องทั้งหมดนี้เขาเนี่ยคอยฆ่าคน
ใช่
คอยจะตัดสินกับคูกะเท่านั้นซึ่งเขาเนี่ยรอวันนี้มานานแล้วที่จะได้ตัดสินกับคูกะแต่เขาเนี่ยเริ่มต้นโดยการเผาคูกะทั้งเป็นก่อนว่ะ
โอ้โห
แล้วก็เป็นอะไรไปล่ะ ไหนบอกว่าเก่งขึ้นแล้วไง ทำให้ฉันเนี่ยสนุกขึ้นหน่อยสิ <laughs> สุดท้ายเนี่ยก็ต่อยกับคูกะต่อยกันเลือดสาดอมเลือดหรือว่าอมน้ำแดงกันแน่ไปไปมาเนี่ยไอหิมะเท่านั้นเนี่ยไม่ใช่หิมะจริงๆว่ะแม่งเป็นสำลี
อ่า โอ้โหมันเป็นหิมะสำลีบ้านพ่อไง
สุดท้ายเนี่ยเขาก็โดนน้ำแข็งเนี่ยกัดตาย
ทนพิษบาดแผลความหนาวไม่ไหว อันดับที่สองคาเมนไรเดอร์คูกะในคุณมอส
คาเมนไรเดอร์คูกะหรือว่าโกไดฮิริกิ
โกไดยูสุเกะ
ซึ่งเขาเนี่ยเป็นคนเนี่ยที่มีความสามารถในหลากหลายเหลือเกินซึ่งเขาเนี่ยสามารถใช้พลังของคูกะเนี่ยได้อย่างไร้เทียมทาน
และเต็มประสิทธิภาพมากที่สุด
และในตอนจบเนี่ยเขาสามารถดึงพลังทั้งหมดของคูกะเนี่ยกลายเป็นร่าง Ultimate Form ได้
และเป็นร่าง Ultimate Form ที่สามารถควบคุมตนเองได้ด้วย
ซึ่งตาเขานี่สีแดง
ครับ
และเขาเนี่ยได้ล่ำลากับอิจิโจเนี่ยเพื่อไปต่อยกับอุดากุบ้าเซบ้าซึ่งต่อยกันแค่ประมาณสองนาทีกว่าแม่เจ้านักแสดงแม่งถอดชุดไปแล้วแม่งหนาวเกิน
เออ
สุดท้ายก็ต้องมาต่อยกันเอง
ครับผม
ต่อยกันไปกันมาเนี่ยอุดากุบ้าเซบ้าเนี่ยก็แพ้ลงไป
แม่เจ้าเอ้ย
ถือว่าแข็งแกร่งมากๆครับสำหรับคาเมนไรเดอร์คูกะนั่นเองครับอันดับที่หนึ่งอ่ะเราลุ้นกันว่าจะเป็นคาเมนไรเดอร์หรือกุรังกิหรือว่าอะไรก็คือ
คุณอิจิโจในคุณมอส
อิจิโจเนี่ยผมบอกเลยว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่มีความสามารถมากมายเหลือเกิน
อ่ะยังไง
เขาเนี่ยอยู่แทบทุกตอน
และเขาเนี่ยอยู่ท่ามกลางสมรภูมิรบที่สู้กับกุรังกิทุกตอน
และเขาเนี่ยเป็นแนวหน้านะเขาเนี่ยสามารถใช้กระสุนอาคมเนี่ยยิงใส่โครังกิเนี่ยตายนับไม่ถ้วนแล้วตอนนั้นเนี่ยโกไดยูสเกะเนี่ยนอนเจ็บจะเป็นตายเนี่ยตัวเองเนี่ยกลายเป็นหมอนได้ด้วยเป็นหมอนให้โกไดซบเขาเนี่ยสามารถสังหารเลขาของอุดากุบ้าเซบ้าได้
ครับ ใช่ โอ้โห ใช่
แล้วก็ปล่อยให้อุดากุบ้าเซบ้าเนี่ยตายท่ามกลางหิมะเพราะว่าโดนน้ำแข็งกัดตายแล้วก็ทำการอึบซากุระโกะซึ่งเขาเนี่ยเป็นต้นเหตุของน้ำขาดแคลนด้วยซ้ำไปเพราะคิ้วเขาหนาเกินไปเหงื่อเนี่ยมันไหลลงคิ้วหมดจะทำให้น้ำเนี่ยมันไหลไม่ทั่วถึงไง
ใช่ โอ้โห อ่า
จนทำให้แผ่นดินเนี่ยน้ำขาดแคลน
ไม่เกี่ยวหาเหวอะไรกันเลยเล่าไปเรื่อยสาระไม่มี เหมือนมึงนอนฝันเอาอะอะไรเงี้ย อะไรของมึงเนี่ยอีโจเฮียอะไรเนี่ย
ก็ขอจบกันไปเท่านี้ดีกว่าก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับผมสำหรับสิบอันดับตัวละครที่แข็งแกร่งที่สุดในซีรีส์คาเมนไรเดอร์คูกะที่เรามาฝากกันในวันนี้เป็นยังไงครับผมคุณแจ็คครับ
หลายคนที่ก็สนุกสนานแล้วก็คาดไม่ถึงกันเลยทีเดียวกับในคลิปนี้ถ้าเกิดคุณชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เราด้วย
ครับผม
ถ้าเกิดไม่ชอบหรือว่าหาว่าเราเลอะเทอะเกินไปก็ด่าพวกเราก็ได้อีกเช่นเคย
dislike กันไปสแปมกันไปแล้วด่าคุณแจ็คกันไปว่าไอ้จันอะไร สันดานหมา
แต่สุดท้ายมันก็มาดูกูเหมือนกันแหละวะอ่ะแล้วถ้าเกิดอยากติดตามข่าวสารเพิ่มเติมพูดคุยกับเราเนี่ยไปที่อะไรอะ
Facebook Fanpage โฟฟันคลับของเรานั่นเองนะครับผมมาคุยกับเราแต่เราก็ไม่ตอบเอ๊ะแล้วทำไมคุณแจ๊ดมึงถึงไม่ตอบเขาวะฮะ
เพราะว่าผมเนี่ยไม่อยากไปตอบอะไรมากมายอะขี้เกียจนั่นเองวันนี้ก็ไม่ฝากละ
ขอตัวลาแต่เพียงเท่านี้
บายบายกันทุกคน
บ๊ายบายครับเย
เย้
้ Come on หนังมา หนังมาหรือ movie dog มันเหลือเกินวะ หนังมา หนังมา หรือ movie dog โอ้ย